สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับพบกับกอล์ฟนะครับก็จะมีรถฟอร์ดสวยๆรีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้เราก็ยังจะรีวิวกันอยู่ในรถที่โฉมขายอยู่นะปัจจุบันนะครับ เพราะว่าตัว Next Gen นะครับยังไม่ได้ลงมาที่โชว์รูมนะครับ ถ้า Next Gen ลงมาเมื่อไหร่นะครับ แฟนๆ Next Gen ก็รอติดตามได้เลยนะครับ ตอนคลิปนี้ก๊อฟก็จะรีวิวรถนะครับเป็นตัวปัจจุบันสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังสนใจนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วโปรโมชั่นดีมากๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก๊อฟทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยได้นะครับว่า แต่ละรุ่นนะครับ ตอนนี้มีโปรอะไรยังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ท่านใดต้องการปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเลยนะครับ เดี๋ยวก๊อฟก็จะรีวิวนะครับ คลิปนี้เป็น แคป XL Plus นะครับ ต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ว่าเป็นแคปยกสูงที่ขายดีสุดๆนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นร้อนแรงสุดๆเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถสีขาวนะครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับ ลูกค้านะครับเลือกสกู๊ปนะครับเป็นทรงฟิตนะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับสี two-tone นะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับ สัญลักษณ์นะครับม้ามัสแตงนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีแดงสดแบบนี้เลยนะครับ กระเถิบลงมานะครับใส่ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ใส่ชุดแต่งข้างหน้านะครับเป็น F150 นะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้านะครับ ลูกค้าเลือกนะครับเป็นแดงนะครับขอบขาวสวยงามมากเลยนะครับรับกับตัวรูปม้านะครับที่เป็นสีแดงแล้วก็ชายกันชนที่เป็นสีแดงมากๆเลยนะครับ ตัวกระจังหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับไฟ LED 3 จุดลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะครับ กันชนเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ชายกันชนเป็นสีแดง เพิ่มเติมไฟตัดหมอกด้วยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับก็ใส่เต็มระบบเลยคีบมัสแตง3คีบนะครับไฟวิ่งกลางวันนะครับต่อสเต็ปไฟเลี้ยว ลูกแก้วนะครับเป็นสี red eye นะครับแล้วก็ใส่โปรเจคเตอร์ทรงกลมนะครับถ้าเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นอย่าง ที่ลูกค้าเห็นด้านนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับนี่ ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ คันนี้มองข้างหน้าสวยงามโดดเด่นมากเดี๋ยวพาไปดูนะครับข้างๆก็สวยข้างหลังก็สวยคันนี้ ซุ้มล้อนะครับลูกค้าเลือกแบบ ไม่มีหมุดนะครับเป็นขนาด6นิ้วนะครับ ท่านใดต้องการมีหมุดแจ้งได้นะครับ ล้อแม็กนะครับก็เลือกเป็นแม็กนะครับลายดอกไม้นะครับขนาด16นิ้วนะครับยาง Monster AT3 นะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะครับยางตัวนี้เป็นยางตัวใหม่สุดของ Monster ด้วย นี่ตัวแก้มมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ ราวหลังคาเป็นสีดำด้านกันสาดเข้ารูปนะครับลูกค้าเลือก4ชิ้นเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็นี่สติกเกอร์กราฟิกนะครับลูกค้าออกแบบเองเลยสวยงามแบบนี้เลยนะครับ รูปแบบสติกเกอร์นะครับเรามีให้เลือกมากมายนะครับสีก็สามารถเลือกได้นะครับหรือออกแบบไปกับเราได้เลยนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับสีดำด้านนะครับ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวนะครับของ Outlander ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้าน สติกเกอร์นะครับกราฟิกนะครับที่ฝาท้ายนะครับ กันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะครับตัวนี้มาพร้อมห่วงโอเมก้านะครับแล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียน สวยงามมากเลยนะครับรถสีขาวนะครับแต่งนะครับตัดนะครับเป็นแบบ TO เลยนะครับเป็นตัดดำนะครับแล้วก็มีแซมสีแดงนะครับรอบคันนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าคันนี้สวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะครับตัวที่ขายอยู่ณปัจจุบันนะครับหรือตัว Next Gen นะครับ สามารถโทรมาหรือแอดไลน์มาสอบถามพูดคุยกับได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับ ยังไงรบกวนลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กับด้วยนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ